นี่ครับ กล้วยที่เรากินไม่หมด กินไม่ทันนะครับ มันสุกเกินไป เห็นไหมครับเขาก็จะมาดูด น้ำหวาน ข้างบนตัวเล็กนี่เป็นชันโรงนะครับ ส่วนตัวซ้ายมือล่างนี่เป็นผึ้งโพรงป่านะครับ กล้วยเป็นส่วนประกอบของฟีโรโมนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผึ้งก็จะชอบเป็นพิเศษ เพิ่มแสงนิดนึง เห็นไหมครับเขาพยายามดูดน้ำหวานจากกล้วยฉ่ำๆนะครับสวนใดมีกล้วย หรืออยากรู้ว่ามีผึ้งอยู่แต่นั้นก็ ปลูกกล้วยนะครับ ดอกกล้วยนี่ก็ให้น้ำหวานนะครับ ผมเคยถ่ายคลิปไว้ นะครับ ในเพจ ลองไปไล่ดูนะครับ นี่เป็นวิธีการ ตรวจเช็คว่าแหล่งใดมีผึ้งอาศัยอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นน้ำหวานเยิ้มๆยอดเยี่ยมมากครับผึ้งโพรงป่าและชันโรงอุดรธานี ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ